อาตมาภาพก็ขออวยพรให้ทางท่านผู้ว่าถึงแม้ว่าจะออกในวันนี้ วันข้างหน้า ขอให้ท่านได้ เป็นสสโคราชกันแล้วกันอาตมาภาพก็ขออวยพรให้ ทางท่านผู้ว่าถึงแม้ว่าจะออกในวันนี้ วันข้างหน้า ขอให้ท่านได้ เป็นสสโคราชกันแล้วกัน เพราะว่าโคราชจะขาดแล้วนะ ขาดผู้แทนราษฎรและขอฝากกับผู้ว่าเอาไว้ แล้วผู้ว่าจะเป็นได้นั้นก็คือทุกท่านที่นั่งณที่นี้ถึงวันนั้นอย่าลืมนะ ขอหมัดเดียวก็พอแล้ว ไม่เอามากนะ คนเราจะเป็นใหญ่เป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ก็อยู่ที่ปวงชนทั้งหลาย เมื่อปวงชนยก แล้วก็ยกให้ถึงที่สุด สิ่งที่ปรารถนาของผู้ที่เป็นผู้ปกครองดังนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทางคณะกรรมการทุกท่านได้เอาปัจจัยเหล่านี้ ไปทำนุบำรุงเพื่อการศึกษา ให้เป็นประโยชน์ ต่อนักเรียนและแก่ผู้ที่มาเสียสละปัจจัยเหล่านี้ท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรให้ ทุกท่านจงปราศจากโรคร้ายที่ว่าโรคโควิดก็ขอให้ปราศจากให้รักษา ตัว ของตัว เราเพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกัน ได้สร้างซึ่งบารมีสืบต่อกันไป ก็ขอให้ทุกท่านจงมี อายุมั่นขวัญยืนทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร
ครับอยู่กับท่านรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับใน ฐานะประธานสถานศึกษานะครับอยากให้ท่านกล่าวขอบคุณนะครับสำหรับภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ผู้ใจบุญนะครับภาครัฐด้วยนะครับที่มาสนับสนุนโรงเรียนระดมครับท่านครับ
ครับก็ในนามของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางเฟสโก้นะครับ ซึ่งมีท่านวิรัช จาปานิชนะครับ เป็นประธาน คณะกรรมการบริหารนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มอบตัวแทนนะครับ ก็คือคุณวิชาญนะครับ คุณวิธีแล้วก็คุณ สมประสงค์ คุณสมประสงค์ครับนะมา ในการส่งมอบนะครับให้กับโรงเรียนนะครับ ด้วยโรงเรียนแห่งนี้นะครับ เป็นโรงเรียนที่ โรงเรียนประจำอำเภอนะครับ แล้วก็ขณะนี้เนี่ย ได้มีแนวทางนะครับในการที่จะพัฒนาลูกหลานนะครับ และโดยเฉพาะยิ่งลูกหลานที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างเด็กให้มีความรู้ความสามารถตั้งแต่เริ่มต้นก็คือการปลูกฝังตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทาง บริษัทนะครับได้ดำเนินการการ สร้างอาคาร เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ให้กับเด็กอนุบาลถือได้ว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะพัฒนา ลูกหลานของเรานะครับให้ไปสู่นะครับในการที่เรามุ่งหวังที่อยากจะให้เด็กเติบโตมาอย่างมีคุณภาพนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็
ครับผม
ฝากคำเรียกนะครับไปถึงท่านวิรัตชาพนิชด้วยครับ
และขอกราบเรียนเพิ่มเติมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผู้อยู่เบื้องหลังลูกค่ะ ตาส้มโอมาฝากน้องๆค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะครับ การตัดริบบิ้นนะครับของบริษัทโปรเซสอินจิเนียริ่งเซอร์วิสนะครับสนับสนุนนะครับ
ถ่ายรูปแล้วนะคะเดี๋ยวกราบเรียนเชิญที่จุด นี้นะคะ เราให้ชื่อว่าหลังคากันแดดร่มเย็นค่ะ เป็นหลังคาร่มเย็นนะคะผู้ที่รวบรวมปัจจัยแล้วช่วยกันมอบให้กับโรงเรียนเป็นสมบัติของโรงเรียน มีผอ.จิตจาที่หนองสังและครอบครัว เป็นเงิน 159,658 บาท ท่าน คุณอำนวยและท่านอาจารย์ที่วาพรวิริยามานุกูลที่ย้ายไปอยู่โศกแจ้ง อาจารย์บริจาคไว้ 10,000 บาท ท่านพระครูปัญญาวัฒนกิจท่านรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ท่านทราบท่านมอบมา 2,000 ค่ะ แล้วก็คุณลุงวรพงษ์แสนเมืองนะคะ อดีตรองผู้อำนวยการมอบมาอีก 3,000 บาท รวมจุดนี้เป็นเงินทั้งสิ้น 174,658 บาทค่ะ และกราบเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้จะไม่รบกวนท่านผอ.เดินไป เรายังมอบหลังคาร่มเย็นอีกจุดหนึ่งที่อาคารกรุณาซึ่งเป็นอาคารมัธยมนะคะ ผู้ร่วมบริจาคประกอบไปด้วยผอ.จิตจาที่หนองสังและครอบครัว 46,034 บาท และท่านผู้อำนวยการอนุชาสุขภูมลจันทร์ 6,000 บาท รวมเป็น 52,034 บาท รวมหลังคาร่มเย็น 2 จุดนะคะ เป็นยอดปัจจัยผ้าป่า 226,692 บาทค่ะ ตอนนี้เชิญท่านผอ.ท่านสจได้ตัดริบบิ้นค่ะ
กับจุดนี้นะครับ ครอบครัวผอที่นองสั่งนะครับ แล้วก็ผู้ใจบุญร่วมกันบริจาคครับ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ธะเย สมา